ขอแนะนำร้านสปอนเซอร์ของช่องเรา CookieLand Shop ร้านรับเติมเกมคุกกี้รันแล้วก็เกมมือถืออื่นๆนะครับ เติมถูกเติมไวปลอดภัย จดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop ลิงก์เพจร้านอยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ คือคุกกี้ฮีโร่เนี่ยมันมี buff ลับอยู่นะครับ ก็คือเลือกแล้วเนี่ยจะได้ buff เกี่ยวกับ missile 5 buff เอามาลองเล่นดูนะครับ ตอนนี้เนี่ยโพยตัวกิจกรรมรอบนี้เนี่ยก็อยู่ในกลุ่มแล้วนะครับ เพื่อนๆสามารถดูข้อมูลเพิ่มเติมอู้ ได้เป็นพลุหมีฟ้า 4 อันพลุหมีชมพู 1ไอ้พลุที่ผมเรียกว่าพลุหมีฟ้าหมีชมพูก็คือมันเป็น buff ที่เมื่อมันยิงเรียกว่าเจลิโก้แล้วกันเดี๋ยวงงเดี๋ยวยึดงงเรียกว่าเจลิโก้เวลามันยิงเจลิโก้มาเนี่ยมันก็จะมีเยลลี่ติดพ่วงมา ซึ่งเราก็มีหมีฟ้านะครับ ซึ่งเบรกนี้ผมไปลองเล่นเพิ่มเติมหลังไมค์แล้วต่อจากคลิปแรกที่ลงไปเนี่ยเฮ้ยมันมี buff น่าเล่นหลายๆอันอยู่ แล้วผมก็เห็น combo จาก top เซิร์ฟนะครับหลายๆอันมากๆเลย ไม้แรกจบพอดีนะครับ ซึ่งจากการที่ผมไปลองเล่นหลายๆตาเนี่ย ผมไม่เคยที่จะเล่นไม้แรกให้มันจบใน quest ถึงจุดสิ้นสุดได้นะครับ เห็นมีคนคอมเมนต์บอกว่าแวมไพร์น่าจะทำได้ แต่ผมไม่เคยเล่นแวมไพร์ไม้แรกเลยไม่รู้ว่าทำได้จริงไหม แต่ผมลองมาหลายเวอร์ชั่นมากแล้ว ผมไม่เคยทำไม้แรกได้ถึงเลยนะครับ ในการจบในไม้เดียวนะครับ มันไกลมาก ต้องไม้2จริงๆนะครับ แล้วก็ combo top เซิร์ฟที่ผมดูแต่ละคนเนี่ยก็จะใช้ buff ในส่วนของ 125 แต้มนะครับ ก็คือ buff ที่เรา buff ประจำ season อ่ะ ฉะนั้นเนี่ยผม plan ว่า season นี้เราน่าจะเล่นเป็น buff season แบบยาวๆนะครับ ยาวๆ อันนี้เนี่ยแวมไพร์พูดถึงมาเลยอโลวาร่าผมว่าเอาติดไว้ดีกว่านะครับ ตัวนี้ buff ดีนะครับ เพิ่มความเร็วในการพุ่ง คือผมเห็น top เซิร์ฟบางคนก็จะเล่นเป็น meta สายพุ่งเหมือนกัน ถ้าใครจำได้ก็จะคล้ายๆในคลิปแรกที่เราเล่น แต่คลิปแรกตอนนั้นเราไปพลาดหยิบ buff ผิดไง แต่แบบ top เซิร์ฟบางคนก็เล่นตัวใหญ่แล้วพุ่งนะครับอันนี้เนี่ย ตอนนี้เนี่ยเราค่อนข้างสองสาย สายเจลิโก้กับสายพุ่ง แต่เดี๋ยว มันคนละสายกันแหละ แต่เดี๋ยวผมรอให้มันระหว่างทางว่าเอ้ย มันจะนำพาเราไปสู่จุดที่เราจะเล่นสายไหนต่อได้ เพราะมันแล้วแต่ buff ที่สุ่มมาด้วยเวลาเราจบตัว quest ในแต่ละอันนะครับแต่ถ้าที่ผมเล่นนะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นตัวห่วยขนาดไหนนะ ไม้2เนี่ยมันเหมือนการันตีอยู่แล้วอะว่าเราถึงจุดนั้นแน่ ถ้าเราแบบไม่ได้โยนอะก็คือวิ่งจนจบอะ นี่น้องอโลวาร่านะครับเนี่ย quest มันก็จบสบายๆนะครับ แล้วก็อันนี้สัตว์เลี้ยงให้อะไรเอ่ย ไม้2เนี่ย แต่มันจะมีประเด็นเพิ่มเติมคือผมไม่มั่นใจว่าการเล่นไม้2เนี่ย เราควรจะออกจุดไหนไหมเพื่อให้มันเก็บเยลลี่ใน quest ถัดไปได้ง่ายๆ คือผมก็ไม่ได้จับจุด เพราะว่ามันจะมีประเด็นเหมือนกันเลย อุ้ยโห double พุ่ง ทำไมบ้าเหมือนคลิปแรกจังอันไม่เป็นไรนะครับ ตอนนี้เรายังเดี๋ยว phase นี้ผมจะเลือกเจลิโก้นะครับ เจลิโก้ 20%เลยนะครับ เยอะมาก โหไดโนเสาร์นี่ ไม่แน่นะ เราอาจจะไม่ได้ไปจบที่สายพุ่งก็ได้ผมว่าขอลองรีดูหน่อย โอ้นี่เจลิโก้เหรียญคงไม่ได้เล่นนะครับ รี โอ้ ผมอ่ะคิดอยู่ว่าตัวเนี้ยมันมีสิ่งที่น่าสนใจ ก็คือถ้าเราได้ debuff มากๆแล้วเรามันแบบไปหวยออก ได้เป็น buff ล้าง debuff คือตอนนี้ผมเล่น buff นั้นไปแล้วไปฝึกหลังไมค์มาแต่ ผมไม่มั่นใจว่าพังอุนยอกเนี่ยจะลากให้ผมจบ quest 10,000 ใน1ไม้ได้ไหม ผมว่าไม่น่าจะได้ หรือสัตว์เลี้ยงมันทำอะไรได้วะขอดู สัตว์เลี้ยงมันทำอะไรได้วะห้ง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  เนี่ย พุ่งไปหน้าสะบัดเยลลี่โปรยขนมโบราณ ผมว่ามันจบ quest ไม่ได้นะครับต้องรีนะ โอเคตัวแรกจบได้ผมว่ามัทฉะอาจจะจบได้ แต่มัทฉะจะดีตรง buff เผื่อเราได้ buff ลูกไฟเราจะต่อยอดได้ มองมัทฉะไปเสี่ยงหน่อย คือไซบอร์กเนี่ยยังไงก็จบอยู่แล้วแต่ผมคิดว่ามัทฉะเนี่ยมันโอกาสเป็นไปได้มากกว่าตัวเมื่อกี้นะ เพราะว่ามันดูจะอึดกว่านะครับ เพราะว่าถ้าเท่าที่ผมลองเล่นมาเนี่ยถ้าเราไม่จบ quest มันจะ fix อย่างนี้นะ quest ผ่านด่านตอนแรกอะครับไอ้ที่ถึงระยะอันนั้นต้อง2ไม้แล้วก็ quest เยลลี่เนี่ยต้อง1ไม้แล้วก็ quest ทำลายสิ่งกีดขวางต้อง1ไม้แล้วก็ quest ตัวอะไรนะ เก็บไอ้ดอกอันนั้นอะ ไอ้ดอกหิมะอันนั้นอะที่ต้อง 2,000 อะอันนั้นอะ2ไม้อันนั้นอะเป็นไปได้ที่จะจบ1ไม้ผมเคยจำไม่ได้ตัวอะไรแต่จบใน1ไม้ได้อยู่นะครับแล้วก็ไม่งั้นจะไปไม่ถึง quest สุดท้ายไหมนะครับผมขอนึกลำดับก่อนนะไปนึงนะ เอ้ยโอ้ย quest ถึงหมื่นไหมถึงหมื่นไหมโอ้โหแม่งเฉียดฉิวมากนะครับ เฉียดฉิวมากผมนึกก่อนquest แรก2ใช่ไหมครับแล้ว quest เก็บเยลลี่ถ้าสมมติอันนี้ไม่จบก็จะเป็น2ก็คือไม้4จบ ไม้4จบแล้วก็ถัดมา quest ทำลายไม้5จบ แล้วก็ไม้ไอ้ quest ดอกไม้เหรียญอันนั้น2อันไม้6ไม้7ไม่งั้นน่ะมันจะลากจบ quest ไม่ได้เพราะไม้8มันเหมือนจะตัดนะครับ ฉะนั้นเนี่ยมันหนึ่งนะผมว่าโห ผมเล่นไปทางเยลลี่พุไหมเพราะว่าเรามีเยลลี่หมีอยู่แล้ว ไม่มีแม่เหล็กซะด้วยถ้ามีแม่เหล็กผมว่าอาจจะหยิบอยู่ อันแรกแล้วกันนะครับ อันนี้ได้อันนี้ไอผมพูดถึง quest นี้ยังไง quest นี้เนี่ยจบ1ได้ไหมเคยจบแต่ยากนะครับแต่2เนี่ยค่อนข้างจะการันตี ถ้าที่ผมลองเล่นนะครับถ้าไอ quest ไม้เมื่อกี้ไอ quest เก็บเยลลี่10,000 ชิ้นนะถ้าไม่จบนะโอดมันไปไม่ถึง quest สุดท้ายนะเพราะว่าไม่งั้นคุณต้องมาเก็บ quest นี้ให้ได้ในไม้เดียวซึ่งมันยากมากนะครับ ผมว่าพูดอะคีเนี่ยผมติดที่ buff มันนิดหน่อย ขอรีหน่อย คือเมื่อกี้พูดอะคีเนี่ยผมไม่มั่นใจว่ามันสามารถจบได้ไหมโอ้ ผมคงต้องเลือกนินจานะครับ ทั้งที่ผู้เราสายมีน้ำแข็งนะแต่คือเรามีผู้ชมพูติดมาอันหนึ่งติดมาอันหนึ่ง ผมว่าได้อยู่แหละนะครับแต่เล่นแบบเล่นเป็นวิธีแล้วกันไม้นี้นะไม่ค่อยอยากจะเล่นมันเลยตอนนี้เนี่ย buff ที่เราต้องการเนี่ยคือตัวเนี้ยตัวเขาเรียกว่ากระปุกหมีผมต้องการเป็นหมีฟ้านะเพราะตอนนี้พูดเราไปทางหมีฟ้ามากแต่ลูกพี่นินจาก็แต้มเดือดนะครับนี่ยังไม่มีแต้มเด้งจบเกมนี่ก็อันดับ6แล้วนะครับเดี๋ยวจบเกมมันจะมีเด้งอีกเพราะว่าผมไม่ล่วงลงหลุมเลยเนี่ย เห็นไหมครับขนาดตัวนินจาที่เป็นตัวที่เลือดน้อยแล้วก็พุ่งมีประมาณหนึ่ง quest เนี่ยยังได้ประมาณเกือบเกือบครึ่งฉะนั้นเนี่ยไม้ถัดไปเราอาจจะต้องเป็นตัวที่ตึงหน่อยเพราะว่าไม้นินจามันถ่วงตัวมันกาก นี่ด่ามันไปเลยจริงๆแต้มมันเราพุ่งขึ้นนะเนาะ อาจจะไม่กะโอ้โห ขอรีหน่อย เมื่อกี้ตัว3จบโอ้โห คือเมื่อกี้เนี่ยตัว3มันจบแน่แต่ทีเนี้ยไม้นี้จะมีประเด็นแล้ว ผมว่าทีรามิสุจบแน่เอ้ยอาจจะไม่เพราะตอนแรกมันไม่พุ่ง ชีสเค้กก็โอกาสไม่เหมือนกันแต่ buff ดีมากเลยว่ะ ชีสเค้กมันดันเป็นสัตว์เลี้ยงสายเก็บเงินนะดิ ถ้าเป็นสัตว์เลี้ยงอีกตัวผมว่าเรามีลุ้นจบนะเพราะว่าได้ buff มาด้วย แต่ผมว่าจะรีนะผมอาจจะรี เพราะไม้สองตัวกลางก็ผมไม่มั่นใจจะจบไหมเพราะทีรามิสุตอนแรกมันไม่ได้พุ่งนะครับ ผมว่า รี คือเพราะคือถ้ามันเริ่มด้วยแบบปั๊ม1,200 1,300ผมก็มั่นใจทีรามิสุ ฮะฉลามผมว่าจบแน่แต่เผอิญว่าเราไม่ได้เริ่มที่1,200 1,300ไงเราเริ่มที่900กว่า หรือถ้ามันเริ่มสัก1,400ชีสเค้กผมก็กล้าหยิบ เพราะว่าถ้ามันไม่จบ quest เนี่ย ผมคิดว่ามันเป็นปัญหามากกว่านะ เพราะว่าตรง buff สุดท้ายเราจะได้เป็น buff tier 2ไม่ได้เป็น buff tier 1 tier 2มันจะเพิ่มแต้มเท่าไหร่13ไหมถ้า tier 1มัน15มั้งแล้วก็เราจะไม่ได้ไอ้ quest ลับ5,000อ่ะอันนั้นอ่ะไม่ได้อะไรมาก แล้วก็ผมไปคลายข้อสงสัยมาแล้วสรุปไอ้ quest ไม้9เนี่ยถ้าเราได้ไม้ถ้าเราได้5,000ไม้นั้นนะครับ เราก็จะเป็นอมตะก็หมายถึงว่าไม่ตกหลุมไม่ชนนะครับแต่เห็นมีคนไม่บอกว่ามันจะมีโอกาสตกหลุมอยู่นิดหน่อยมั้งแต่มันน้อยมากแต่เอาเป็นว่ามันคือ buff อมตะแหละจะพูดง่ายๆนะครับ ซึ่งเราจะได้อันนั้นได้เนี่ยก็ต่อเมื่อเราจบ quest ด้วย tier 1นะก็คือเป็นตัวเพิ่มแต้ม 15% และเราต้องจบตามหลุมนั้นให้ได้คือ quest แรกจบใน2ไม้ quest 2จบใน1ไม้ quest 3คือ quest เนี้ยต้องจบใน2ไม้ให้ได้ห้ามลากไป3เด็ดขาดแล้วก็ที่เหลือมันอย่างละ1นะครับต้องทำอย่างนี้ให้ได้ จำไม่ได้ว่าเงื่อนไขมันเรียกว่าอะไรนะครับแต่ผมว่าฉลามเราผ่านสบายๆอยู่แล้วแต่ในแง่หนึ่งอะถ้าเราเล่นฉลามเมื่อกี้นะเราเลือกตอนแรกเป็นบัชเปโลก็จะดีกว่าแต่ตอนนั้นเราเลือกที่จะลองเสี่ยงไงเผื่อจะมี buff อะไรแจ่มๆนะครับอันนี้ปึ๊บๆนี่เห็นไหม ตอนนี้เรามีกระปุกหมีชมพูมาครับเราก็เดี๋ยวรอ skill เอ้ยอ๋อ skill ไม่ทันแต่ไม่เป็นไร quest จบ quest จบนะครับแต้มอยู่อันดับ3แต่ผมรู้สึกว่ามันตามอันดับ2ไกลขึ้นนะครับ ไกลขึ้นแต่ก็ไม่เป็นไรนะ quest จบก็สบาย เราขอ buff เจ๋งๆหน่อย เจ๋งๆหน่อย โอ้โหหินเอ้ยเดี๋ยวก่อนนะ ได้หินมาอันนึงได้ตัวใหญ่ได้กระปุกหมีสีเหลืองแต่เรามีหมีสีฟ้าไม่ตรงสายมีเหรียญ มีทำลายตัวใหญ่ มีเก็บคนเลยแล้วพุ่ง พอไปต่อได้พอไปต่อได้นะครับ นี่แล้วก็เราจะได้สุ่ม buff legend มาหนึ่งขอ buff เคลียร์ debuff เฮ้อ โอ้ไม่ใช่เป็น เรียกคลื่นนะครับคลื่นช่วยทำลายหินตอนนี้คือสเปซสปามากเลยว่าไม่ได้ อุ้ย ผมว่าเอาให้มันครบไปเลยก็ได้นะเฮ้ยแล้วมีทำลายออกเยลลี่หมีไหม ไม่มีนี่หว่า เอาไปผมว่าเอาตัวนี้แล้วกันอย่างน้อยก็ครบทุกสายไปเลย <laughs> buff สายเยอะจัด นี่ อันนี้น้องบอลนะครับตอนนี้เรามีกระปุกมีหมีเหลืองหมีชมพูหมีใหญ่ขาดอันเดียวที่เราต้องการมากสุดหมีฟ้า <laughs> อยากได้หมีฟ้าจังนะครับ แล้วก็แม่เหล็กก็เป็นสิ่งที่ผมว่าเรามีคลื่นช่วยอะจริงแต่ผมว่าได้แม่เหล็กแล้วก็อุ่นใจแต่คลื่นก็พอช่วยได้อยู่นะครับ โอ้ยมันพุ่งนานจัดๆเลยว่ะอ๋อไม่ใช่มันพุ่งไอ้20วิตอนแรกอยู่แล้วเฟสแรก quest นี้สิ่งกว่า500ผมคิดว่าด้วย buff ที่เรามีตอนนี้ไม่น่าเป็นปัญหาอะไรเพราะว่าโอ้โหเราแบบยิงไม่ทั้ง map นะครับแล้วผมคิดว่าตัวนี้ระยะไม่ได้ไกลมากหรอกแต่ผมว่ามันก็พอได้อยู่เพราะว่า ตัวสัตว์เลี้ยงของมันนะครับนี่แบบนี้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  เก็บไปเก็บไปนี่ตอนนี้ quest ประมาณครึ่งทางแล้วนะครับ275มันโชคดีอย่างหนึ่งอะตอนนักฟุตบอลเนี่ย skill มันทะลุจริงนะแต่เรามีพลุที่มันไม่ใช่มีพลุมีเจเลโก้ที่มันช่วยเนี่ยโอ้โหมีคลื่นอีกเรามีตัวช่วยในการทำลายที่เยอะเลยทำให้ ไม้เนี้ยผ่าน quest ได้ไม่ยากเย็นมากนักผมคิดว่าผ่านแหละ โอ้แล้วจุดนี้โอ้จุดนี้แป๊บเดียวก็ผ่านแล้วผมลืม map จำโอ้โหสบายเจอจุดนั้นจุดเดียวคือแบบกวาดเรียบของดีครับ ของดีเนี่ยเราเก็บหมีฟ้าเยอะนะแต่เราไม่มีไอ้กระปุกหมุนสีฟ้าว่ะขอเฮ้อะอยากได้ให้มันครบสีไปเลยนะอันนี้ buff ผีนี่ยังไม่รู้จะเล่นอะไรมันก็ได้แค่คะแนนทำลายนะครับยังไม่ได้มี combo อะไรแต่เราเหลืออีกกี่ไม้วะเหลือประมาณไม่นานไม้นี้7 8 9 10 4ไม้แต่มันไม่มีสุ่ม buff legend แบบนี้แล้วดีนะครับ เหมือนจะมีให้เลือกว่าวะสักไม้หนึ่งไหมจำไม่ได้แล้วนะครับอันนี้ skill อันนี้ขึ้นระดับ2ก็ดีขึ้นกว่าเดิมนะของเดิมเหมือนจะเป็น3เฮ้ยขึ้น1เลยปะเนี่ยขึ้น1เลยปะเนี่ยผมว่าไม่นะ ขึ้น1มันต้องลากผมว่าต้องวิ่งหน่อยอ่ะเนี่ยดูดมา โอ้ยเกือบ1นะโอ้โดดเดียวประมาณ80แบบเมื่อกี้ <laughs> โคตรเดือดนะครับเริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้ว มา อย่าไม้หลังจากนี้7 8 9 10เราผมวิ่งเต็มไม่ตัดนะครับ แล้วก็อาจจะนี่ไง ผมว่าโหเสียดายผมจะได้ buff ทำลายลูกไฟว่ะ กระบองมา แม่เหล็กผมว่ากระบองมีตัวใหญ่ เรามีพุ่งเร็วพุ่งนานผมว่ากระบอง อันนี้แหละ อันนี้เราตอนนี้เราไม่ได้ถือ buff ตัวล้าง debuff เดี๋ยวผมต้องเคลียร์ออก อันนี้รีออก โอ้โหน้องเงาะ ขอลองตัวยังไม่ได้ว่ะ โอ้ไดโนเสาร์ก็ ลิงหน่อยอะ โอ้ตัวกลางของ buff ด้วย มานี้วิ่งยาวมากครับเพราะว่าเลือดพลังงานชีวิตลดช้า เฮ้ยแต่เรามีไอ้ debuff ถ่วงไว้อยู่นะครับไม้นี้แต่ได้กระบองอาผมจะดูหน่อยว่าตอนนี้เนี่ยเรามี debuff ถ่วงอยู่แหละแต่ผมว่าแต้มก็น่าจะเยอะมากๆแล้วนะไม้เนี้ย อันนี้ quest เนี่ยสบายมากนะครับเพราะ quest เนี่ยโอ้เรามีตัวพุ่งอะไรขนาดนี้ สบายแล้วยิ่งตัวนี้เป็นตัววิ่งไกลโอ้โหเลือด เมื่อกี้ขาดทุนซะด้วยซ้ำเดี๋ยวเราดู buff เราขนาดนี้แล้วเนี่ย ผมจะต้องพิจารณาการเล่นแวมไพร์ดูสักไม้หนึ่งถ้ามันได้มานะครับเพราะตอนนี้เรามีเก็บคนเลือดแล้วพุ่งใช่ไหมใช่ไหมว่าขอดูอีกทีหนึ่งดิจำไม่ได้ buff เยอะนะครับ เจลิโก้ก็เยอะจาก ขึ้นมาอีกนะครับ นี่ลองหาจุดดูขนเลือดอีกทีหนึ่งนะครับ นี่ปั๊บปั๊บ ยิงพุ่งมาครับทำลายชิ้นละ800,000นะครับ นี่ตัวนี่ขึ้นอีกนะครับ โอ้โหเมื่อกี้ขวดเลือดแต่มันอยู่ติดกันไปหมดเลยวัฒนธรรมอ๋อนี่ไงมีเก็บขวดเลือดแล้วพุ่งจริงๆด้วยนะครับ ผมว่าไม้นี้แต้ม 5,000 ได้อยู่นะถ้าไม้7สตาร์ท 5,000 นี่ผมบอกแล้วว่าเดือดอยู่อาจจะแต้มพอๆกับคลิปเพราะผมก็ไม่นั่งดูอันดับว่าคลิปแรกแต้มเราก็เยอะอยู่นี่หว่าประมาณใช่ไหมแต้มผมไม่ spoil แล้วกันว่าเท่าไหร่นะใครอยากรู้ว่าคลิปแรกได้เท่าไหร่ก็ย้อนดูได้แต่แบบผมคิดว่า ตอนนี้จะบวกลบใกล้ๆกับคลิปแรกนะไม่ต่างกันมากนักนะครับ ไปประมาณนี้สมบัติคือคลื่นฟองก็โอเคไม่ได้แย่สำหรับเรานะเพราะเราเยลลี่เยอะมากแล้วเวลามันออก skill เนี่ยไอเยลลี่ที่เคลือบเนี่ยเราดูดได้นะครับ quest ผ่านแล้วครับสบายมาก ยังไม่ทันได้ใช้ชีวิต2เลย นี่ ขาดแค่กระปุกหมีสีฟ้าจริงๆนะ กระปุกหมาสีมีไม่ใช่หมาสีฟ้าเมื่อกี้จะพูดหมาสีฟ้า <laughs> หมาสีฟ้าไม่ใช่หมาสี <laughs> มีสีฟ้า ตอนนี้แต้มจะ 3,000 แล้วนะครับยังไม่ทันจะได้ชุบเลยแล้วก็อุ้ยแต่เราไม่เห็นสมบัตินะชิ้นแรกนี่ work แล้วก็ชิ้น2แม่เหล็กอีกนะครับ แม่เหล็กนี่ควรจะมาในไม้ประมาณนี้แหละที่เรายิงพูเยอะขนาดนี้นะครับ 5,000 ไม่เกินจริงเป็นไปได้ที่จะตั้งแต่ไม้7ที่ 5,000 นะครับเราก็ยิงโอ้โห ถ้าเราตัวใหญ่นะทำลายชิ้นนึงเยอะเลยนะครับเอาว่าเพิ่งมาตัวใหญ่ตอน skill แล้วถ้าตัวใหญ่ตอน skill แต่เป็นร่างตัวเล็กมันนับเป็นตัวใหญ่ปะวะขอดูแต้มทำลายหน่อย ต้องดูแต้มทำลายว่าเป็น2หรือ6ดูไม่ทันนะครับเหมือนจะเป็น2ไหมถ้าผมดูเหมือนจะเป็น200,000แสดงว่าถ้าตอน skill เก็บตัวใหญ่แล้วมันไม่ตัวใหญ่มันไม่นับว่าเป็นตัวใหญ่อะงงไหมอันน่ะ แล้วก็ชุบขึ้นมาก็จะมีตัวใหญ่ขึ้นมานะครับนี่ชิ้นละ800,000โอ้โหแป๊บเดียวแต่กองเมื่อกี้ก็กวาดไปได้เยอะเอาล่วง เดี๋ยวลองเล่นดูก่อนนะครับลองเล่นดูก่อน มาพุ่งปีดพุ่งปีด ขาดแค่หมีฟ้าจริงๆนะหมีฟ้าจริงๆ โอ้โหไอลูกโป่งชิ้นแรกอะแม่งเด้งโคตรเร็วเลยเพราะว่าชิ้นแรกมาทำงานตามจำนวนเยลลี่ที่เราเก็บได้นะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยสายให้เราเล่นโอ้โหผลิตเยลลี่เยอะมากจากนั้นจากนี่เต็มไปหมดเลยนะครับเต็มไปหมดเลย เนี่ย skill ทีก็ 5,000 นะโชว์ให้เขาดูหน่อย โชว์ให้เขาดูหน่อย นี่แล้วก็ skill ไปครับ จิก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 โอเคแล้วก็ จิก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  แล้วก็ จิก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 โอเคตอนนี้เลือดเราหมดแล้วอ๋อฮิมผมว่าเราไม่ต้องรีนะครับเพราะว่าจังหวะเนี่ยมันไม่ขาดทุนอะไรเพราะมันเลือดหมดพอดีตอนเก็บเลือดนะครับเผลอๆดีสักกว่าด้วยมั้งนะ เฮ้ยไม่ถึง 5,000 จริงเหรอเนี่ยโอ้ยแต่ขาดไม่เยอะนะผมอยากให้ถึง 5,000 ยัง เอาว่าพุ่งสุดท้ายไป 4,000 4,700 ไม่ถึงเกือบมากนะครับ 4677 ผมต้องสลัด debuff ออกนะครับเพราะว่า เราไม่ได้เล่นตัว buff ยันนะครับถ้าเราเล่น buff ยันเราเก็บไว้ได้นะครับ เนี่ยโห debuff มันพลังงานชีวิตโอ้โหเยอะจังนะแกเอาไปแกเอาไปนะครับ เราได้ buff legend อันนี้มาแทนเราเลือกเก็บได้นะแต่มันไปเล่นกับ buff ยันอย่างเดียวอือหือ ลี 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 โอ้ยผมว่าต้องเลือกแล้วแหละลูกพี่เราถึงเวลาลูกพี่ โชว์หน่อย โชว์ให้เขาดูหน่อยว่าตัวจริงเรื่องปิ้งย่างเนี่ยนะครับมันเป็นยังไง อะไรเนี่ย อ๋อนี่ไงไอ้นี่ที่ผมบอกนะครับได้ใบอนุญาตพิเศษมาแต้มบวก 15% กับชุบ1ครั้งและมาตอนไม้อัศวินนี่คือจังหวะพอดีมากตอนนี้บูสต์แต้มเดือดมากครับ นี่ แต่ผมก็ยังไม่ได้กระปุกสีฟ้าอยู่ดีนะครับ นี่เพราะว่า map โซนนี้เยลลี่หมีฟ้ามันดูเยอะกว่าอันอื่นนะในความรู้สึกผมอะผมอยากได้หมีฟ้านะครับ และไอ้พูเราก็ไอ้เจลิโก้แล้วก็หมีฟ้านะครับทุกอย่างไปทางหมีฟ้าหมดแต่ไม่ได้กระปุกหมีฟ้าทำไปได้ เราดูกันแต้มไม้นี้จะเดือดขนาดไหนนะครับ ตอนนี้เรายังไม่ได้มี mission quest 5,000 เหมือนคลิปแรกนะ 5,000 เนี่ยมันจะได้ต่อเมื่อถ้าคุณได้ buff พิเศษสีรุ้งเมื่อกี้กับเริ่มตอนไม้9นะครับ นี่ไม้นี้ก็วิ่งทำแต้มปกติไม่มีอะไรจริงๆถึงจะไม่มีนะผมก็ต้องเล่นให้มันสุดฝีมืออยู่แล้ว แต่เผลอๆไม้นี้ก็อาจจะ 5,000 อีกไม้นะ โอ้โหเนี่ยคุณดูดิเยลลี่ผมเยอะมากเลยครับตอนนี้ นี่มันไม่มีทำลายแล้วออกเยลลี่นั่นนี่จริงเหรอดิทั้งที่เราก็ทำลายสิ่งกีดขวางเยอะมากเลยนะ 900,000 เนี่ยโอ้โหอย่างเยอะอย่างเยอะ ถ้ามี stack เยลลี่นะโอ้ยไม่อยากจะคิด ไม่อยากจะคิดเลยเยลลี่หมีก็ได้เยลลี่ธรรมดาก็ได้แค่ stack เยลลี่หมีก็โหดมากแล้วนะสำหรับเราในตอนนี้ แต่ถ้าเป็นแบบเยลลี่ทุกชิ้นก็ผมว่าก็ได้อยู่นะครับ stack ทำลายได้ไหมก็ได้นะเพราะเล่น buff หินแต่มันจะเยอะขนาดนั้นเลยหรือ เนี่ยโอ้โหขึ้นเหลืองๆนี่สาดดีจริงๆเว้ย แน่นอนตอนอัศวินมันมี skill อยู่แล้วถ้าเหมือนไอเยลลี่ฟองที่หุ้มด้วยฟองมันเหมือนจะมีการเพิ่มแต้มไงไอ้ buff legend อันนั้นนะครับ นี่พุ่งต่อนะครับคือด่านสุดท้ายเนี่ยมันเป็นด่านวนแล้วอันนี้คือด่านสุดท้ายนะครับ ฉะนั้นในคลิปแรกที่เราสงสัยว่าเอ้ยเราขาดทุนเมื่อวะไอ้ด่านสุดท้ายตอนนั้น ผมว่าเราน่าจะไม่นะครับตอนนี้ 3,600 ครับ เดี๋ยวมีชุบทีหนึ่งโอ้ ไปไปมาๆเนี่ยอาจจะไม่ถึง 5,000 กับเขานะเนี่ย ตอนนี้ 4,000 เอ้ยก็อาจจะถึงแต่ว่าเพิ่งไม้8เองอะจริงๆไม้9ก็มีไม่ได้มีอะไร9กับ10อันนี้คือผมว่า 5,000 ไม่น่าถึงนะครับ ดูจะไกลเกินเอื้อมเราไปหน่อยโอ้แต่กระปุกหมีนี่ทำงานบ่อยจริง มันมีตาที่ผม test บางตาผมได้กระปุก2อันแบบสีเดียวกันนะเช่น เยลลี่หมีฟ้า2อันผมก็ถามคือมันออก2อันหรือเปล่าผมไม่ได้สังเกตไง หรือว่ามันมีผลแค่อันใดหนึ่ง 5,000 โชว์ให้เขาดูหน่อยได้ไหมเนี่ย 5,000 5,000 เตรียมตัวไงเตรียมตัวสู่ไม้9 5,000 5,000 5,000 แล้วจ้า บึ้มบึ้มบัมบัม แล้วก็ 5,200 ครับ แต้มเดือนมากนะครับไม้เพิ่งไม้8เอง ตอนนี้แต้มเราเท่าไหร่นะ17อาจจะจบที่2728ได้อยู่นะ2728ได้อยู่นะครับมา quest 5,000 แต้มนะครับ โอ้ ผมว่าเราไม่ได้ต้องการอันนั้นเพิ่มนะขอรีดีกว่า แล้วก็มันไม้รองสุดท้ายแล้วผมว่าเราปั่นแต้มไปเลยก็ได้นะครับ เนี่ยผมยังอยากได้ตัวหมีฟ้าอยู่นะ ไม่ได้ว่ะ รี แวมไพร์เหรอเรามีเก็บคนเลยแล้วพุ่งนี่ผมว่า เล่นเลยดีกว่าหรือยังไม่ควร เล่นเลยแล้วกันนะครับผมกลัวรีเราได้กากกว่าเดิมแวมไพร์ไม้นี้ก็เพื่อทำแต้มโอ้โหไม้นี้วิ่งยาวมาก ไอ้ก็ไม่แน่อาจจะไม่ยาวก็ได้ไม้เมื่อกี้ประมาณ 5,000 นะครับอันนี้เราต้องการ 5,000 เพื่อที่จะจบ quest ซึ่งผมเชื่อว่า ยังไงแวมไพร์ก็จบเพราะแวมไพร์มันวิ่งอึดถึกทน นานมากเพราะเผลอผมอาจจะง่วงก่อนที่จะวิ่งไม้นี้จบก็ได้ใครจะไปรู้ <laughs> เนี่ยคือด่านสุดท้ายอ่ะหมีน้ำแข็งมันเอื้อจริงนะแต่เราไม่ได้ว่ะไม่มี buff อันนั้นอ่ะถ้าเรามีอันนั้นคือแบบมันจะแจ่มมากนะครับ นี่แวมไพร์นี่คือแทบจะพุ่งตลอดเลยมั้งเพราะว่าเรามีจิ้มจิ้มขวดเลือดเล็กๆตลอดระยะทางแต่โอ้ไม่มีสิ่งกีดขวางว่ะ เนี่ยบางจุดมันไม่มีสิ่งกีดขวางไงเพราะว่า buff ที่ช่วยในการทำลายสิ่งกีดขวางเนี่ยของเราก็ตึงไม่แพ้กันกับ skill ของแวมไพร์หรอกอันน่า โคตรเฟี้ยวเลย 1,500 ครับตอนนี้ สมบัติ epic ล้วนนะครับแต่ไม่ได้ ผมไม่รู้ว่ามัน combo ไหมไม่ได้เล่นพวกนี้เยอะมากแต่ผมจำได้ว่าชิ้นแรกเหมือนจะผลิตตามปริมาณเลือดไหมยิ่งเลือดน้อยยิ่งผลิตเร็ว แล้วก็ชิ้น2กับชิ้น3เนี่ยไม่รู้จำไม่ได้นะครับแต่ชิ้นแรกพอจะจำคร่าวๆได้อยู่มันแผ่นด็อกเตอร์โบนเนี่ยตอนนั้นเรายังเล่นพวกไอโหมดที่เป็น competitive อยู่ก็คือพวกโหมดเกียร์ขังอ่ะเช่นแบบการชิงถ้วยการเล่น Breakout เราก็จำ skill สมบัติได้ แต่ถ้ามันอยู่ในช่วงที่ผมแบบไม่ได้เล่น competitive แล้วผมก็ไม่รู้แล้วว่าอะไรทำอะไรได้น้อยชิ้นที่จะจำได้มากส่วนใหญ่จำไม่ได้ <laughs> นี่ 2,900 3,000 ไปพี่ชาย 3,000 เรียบร้อยนะครับเนี่ยเยลลี่มันเยอะมากเลยนะครับในโอ้ยร่วง เล่นไปก่อนนะครับเล่นไปก่อนนะครับ เยลลี่เราเยอะมากเลยว่ะ โอ้ยอยากได้ buff เกี่ยวกับเยลลี่จังเนาะ ตอนนี้ 5,000 นี่โอ้โหสบายนะตอนนี้เนี่ยเราวิ่งมาแล้วประมาณ1 ใน 3 จาก quest 60% แต่เลือดเราอ่ะเลือดเราดูเหลือน้อยก็จริงแต่ผมเชื่อว่า เราไปได้ไกลจนจบ quest ใน 5,000 ล้านสบายมาก สบายมาก แล้วก็นี่คนเลือดต่อ ยิ่งเลือดเยอะยิ่ง regen เพื่อวน skill ได้ อันนี้ 4,000 ครับไอ้ยาไอ้ยา 4,000 4,200 ครับ โอ้โหลูกพี่แวมไพร์ skill ทีแม่งปาดเยลลี่ไปทั้งแถบ 5,000 แล้วครับโอ้พี่เก็บคนเลือดแล้วสุดยอดนะครับติดอยู่อย่างเดียวแล้วผมว่านะผมพอจะเห็น bug ของตัวนี้อยู่คือบางที speed มันเร็วเกินแล้วมันทำลายสีขวางไปล่วงหน้าและมันผลิตแล้วมันเก็บไปหยดเลือดไม่ได้แล้วมันพุ่งไม่ต่อเท่าที่เห็นมานะมีบางจุดที่มีโมนั้นอยู่เนี่ยเห็นไหมแบบเนี้ยเพราะว่าด้วยตัวแวมไพร์กับ buff พุ่งที่เรามีเนี่ยมันพุ่งตลอดทั้งจุดครับแค่มันไม่มีสีขวางให้รีดออกมาเป็นตัวน้ำองุ่นของมันเนี่ย แต่ถ้ามันมีก็จะแบบไหลพุ่งพลาดนะครับ 5,800 แล้วครับ 5,800 5,800 แล้วก็โอ้โหข้างหน้าขวดเลือดเก็บมา 6,000 สวยๆนี่เข้า 5,000 เราแถมให้ไปเลย 6,000 6,000 6,000 โอ้ยพุ่งต่อเนื่องครับพุ่งต่อเนื่องเอ้ยย่าเอ้ย อีกทีปิดท้ายครับ นี่ไม้ที่10แล้วนะไม่มีไอ้กระปุกหมีฟ้าจริงเหรอผมอยากได้จริงนะแต้มจะพุ่งจัดเลยนะเพราะเรากวาดระยะทางได้เยอะมากใน buff ที่เรามีตอนนี้นะครับโอ้ย 7,000 โชว์ให้เขาดูหน่อยไป 7,000 โชว์เปล่า 7,000 โชว์เปล่า 7,000 หรือเปล่าโอ้ย 7,000 เฉยว่ะ 7,000 เฉยนะครับโอ้โหพุ่งปิดท้ายอีกนะครับยาวๆยาวๆนะครับ 7,200 ครับ 7,200 แล้วก็ 7,300 โคตรโหดโคตรเดือดโคตรอันตรายเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเอาโอ้เมื่อกี้ผมเอ้าเรามีพลาด กดมาแล้วไม่เป็นไรนิดผมว่านิดหน่อยนิดน่าจะ200-300นะครับ มาตอนนี้ได้ buff อมตะมาแล้วผมเรียกว่าอมตะเลยแล้วกันมันก็เกือบๆเลยมันไม่ 100% หรอกเหมือนมีคนบอกแต่ผมตีว่า 100% แล้วกัน ไม่น่า work นะครับเจนีลี โห ตัวกลางเนี่ยผมไม่รู้เพิ่มคะแนนเยลลี่ทั้งหมดในผัดนี้ 20,000 หรอ คือตอนนี้สิ่งที่เราขาดเนี่ยเรามีขาดแม่เหล็ก แต่เรามีกระบองช่วย แต่ตอนนี้เหมือนตอน skill ถ้ามันกวาดเล็กๆอ่ะมันเหมือนจะ ได้อยู่แล้วหรือเปล่านะครับผมว่า มีเพิ่มคะแนน 20,000 อีก ผมว่าได้อยู่นะ ผมว่าพอไหว อาจจะดีกว่าไปลุ้นรอบสุดท้าย อ่ะลองดูนะครับ รอบสุดท้ายมันจะเสี่ยงไปหน่อยนะครับผม แต่ผมว่าคือตอนปกติเนี่ยเล่นไม้นี่ผมมีปัญหาไม่ชนก็หลุมบ่อยมากแต่ตอนนี้เรามี buff อมตะไม่กลัวเว้ยกูแบบว่าปาดเลยอ่ะเราแบบว่าปาดอย่างนี้เลยนี่ทำลายทั้ง map นี่โอ้โห หวานเจี๊ยบเนี่ยแหละใฝ่ฝันความใฝ่ฝันของเราการเล่นเจ้าตัว ชื่ออะไรวะ ลืมชื่อแล้วอะ <laughs> คือมันมีชื่อของมันแหละผมจำตอนนั้นตอนที่มันเข้ามาเกมมันเป็นตัวหน้าปกเกมเลย moment นั้นผมจำได้แต่ผมลืมชื่อมันจริงๆ คือเพราะว่าบางคุกกี้อ่ะมันไม่ได้ชื่อตามแบบ character ที่เราเห็นไงถ้า character ที่ผมเห็นก็จะแบบนักสเก็ตน้ำแข็งอะไรวะแต่บางตัวจะมีชื่ออ่ะ แบบแต่ตัวนี้ผมจำไม่ได้จริง จำไม่ได้จริงนะครับจำไม่ได้จริง นี่ เดี๋ยวให้คนตัดต่อขึ้นชื่อนะครับ <laughs> ตอนนี้ 1,700 ครับแล้วไม่ต้องกลัวเรื่องการชงเลเซอร์มันก็เลเซอร์ก็ไม่เข้าผมนะครับเดี๋ยวว่าแข็งโป๊กแข็งโป๊กนี่แล้วพอเราได้พุ่งทีเนี่ยเรากวาดเรียบนะครับ นี่ เต็มจอจริงนะพลูเนี่ย นี่ขนาดเรายังไม่ได้กระปุกหมีฟ้านั่นน่ะผมจะพูดจนกว่าเราจะได้แต่มันก็ไม้10แล้วมันไม่ได้แล้วงั้นเราหยุดพูดถึงเขากันดีกว่านะครับ บัฟที่ไม่รักดีนี่ อันนี้ผมไถล่างแล้วเพื่อที่จะที่จบมาก ตอนนี้ 2,600 แล้วนะครับ แต่ผมก็ต้องเก็บกระโดดตามระยะทางนะเพราะว่าเราต้องการที่จะกวาดเยลลี่ไม่แต่ว่าเป็นระยะทางพิเศษแล้วตัวเจลิโก้มันลงเยอะแต่ผมว่าก็ยังยากอยู่ดีเราเล่นโดยทั่วไปแต่ถ้ามันไม่ได้มี phase พุ่งอะไร อย่างน้อยอ่ะเผื่อมันจะเป็นตรงกับ pattern เยลลี่ด่านแล้วแต้มมันอาจจะดีกว่านะครับ นี่ตอนนี้ก็แต่แต้มไม่ได้ดูเดือดเท่าแวมไพร์นะแวมไพร์ผมรู้สึกว่ามันเดือดกว่า แต่แวมไพร์มันตัวมันเหมาะอยู่แล้วแหละเพราะว่า buff เก็บคนเลือดแล้วพุ่งเนี่ย ก็ต้องเขาอยู่คนเดียว นี่ ตอนนี้ 3,300 ครับ จึ๊บจึ๊บ จึ๊บจึ๊บ ไป 3,400 ครับ 3,400 8 3,500 ครับ 3,000 เอาเลยรอเว้ย นะครับ ไปครับ 3,700 3,700 มาลูกพี่ เรามีชุบผมว่า 5,000 ยังไหวสำหรับไม้นี้นะ กลายเป็นเบรกนี้มาตรฐานเราคือ 5,000 แล้ว <laughs> จริงๆตัวเลขมันไม่ได้ตายตัวนะแต่แบบมันเจอเลขไม้เก้ากดดันไง 5,000 นะครับ ไอ้ย่า รอปาดนี่ 4,000 ผมว่าอาจจะไม่ถึง 5,000 นะครับเฮ้ยแต่เรามีชุบ2รอบนี่หว่าเพราะว่าเรามีสมบัติชิ้นกลางด้วยโอ้มันเต็มตั้งแต่แรกๆที่เราเล่นแล้ว แตกง่ายเลยเพราะเยลลี่เราเยอะนะครับ นี่ แล้วก็ปาดปาด ปาด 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 4,700 นะครับโอ้ยถึง 5,000 จริงๆนะเนี่ย 5,000 ไหมพี่ชาย 5,000 โชว์ให้เขาดูหน่อยอันนี้บัฟจากชุบจากสมบัติชิ้น2นะครับ 5,000 โชว์ให้เขาดูหน่อยพี่ชาย 5,000 ไหม 5,000 ไหมผมอยากถึง 5,000 จัง 5,000 โอ้โห เกือบๆนะไม่เป็นไรนะครับ29441 นะครับไว้เจอกันในคลิปถัดไปนะสายเจลิโก้โอ้โหเยลลี่เยอะจริงสวัสดีครับ